เรื่องเล่าขานนิทานไทย ตำนานศรีสุวรรณและบ่อแก้วศักดิ์สิทธิ์ ณ ดินแดนสุพรรณนคร เมืองที่มั่งคั่งด้วยพืชพันธุ์และแผ่นดินอุดมสมบูรณ์ ผู้คนในเมืองต่างใช้ชีวิตกันอย่างสงบสุข ทว่าในเรือนเล็กๆ หลังหนึ่ง ซึ่งอยู่ชานเมืองใกล้กับป่าใหญ่ กลับมีเงามืดแห่งความทุกข์แผ่ปกคลุม ภายในเรือนนั้นมีหญิงชราคนหนึ่งนอนซมอยู่บนเตียง นางคำบุญ มารดาของศรีสุวรรณ ป่วยหนักมาหลายปี หมอยาทั้งหลายต่างพยายามรักษา แต่มิอาจหาทางเยียวยาได้ ศรีสุวรรณเป็นชายหนุ่มที่มีจิตใจเมตตาและกตัญญู เขาทำทุกวิถีทางเพื่อช่วยแม่ ไม่ว่าจะออกหาสมุนไพรจากภูเขา หรือขอพรจากพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ในวัด แต่ก็ไม่มีสิ่งใดช่วยให้มารดาของเขาหายดีได้ คืนนั้นเอง ขณะที่ศรีสุวรรณนั่งเฝ้ามารดาใต้แสงตะเกียง น้ำตาแห่งความสิ้นหวังก็ไหลลงอาบแก้ม
ท่านแม่ ข้าจะทำเช่นไรดี ข้าไม่อาจยอมแพ้ได้ แต่ข้าไม่มีหนทางอีกแล้วจริงๆ
ศรีสุวรรณเหนื่อยล้า เขาจึงฟุบหลับไปข้างเตียงของมารดา ในความฝันเขาพบหญิงสาวนางหนึ่ง ใบหน้างดงามราวกับเทวดา สวมอาภรณ์สีขาวสว่างเรืองรอง นางเอื้อนเอ่ยด้วยเสียงอ่อนโยน
หากเจ้าปรารถนาให้แม่หายดี จงเดินทางไปยังบ่อแก้วศักดิ์สิทธิ์ซึ่งอยู่ในป่าพิศวง ที่นั่นน้ำวิเศษสามารถรักษาโรคภัยได้ทุกชนิด แต่หนทางนั้นเต็มไปด้วยอันตราย เจ้ายังจะไปหรือไม่
ศรีสุวรรณรีบตอบโดยไม่ลังเล
ข้ายอมทำทุกอย่างเพื่อช่วยชีวิตแม่ของข้า
หญิงสาวยิ้มบางๆ ก่อนกล่าวว่า
จงมุ่งมั่น จงอดทน แล้วเจ้าจะได้พบทางออก
ศรีสุวรรณสะดุ้งตื่น ลมหายใจของเขาหอบแรง หัวใจเต้นระรัว แม้เป็นเพียงความฝัน แต่เขารู้สึกถึงความจริงจังของคำบอกกล่าวนั้น บ่อแก้วศักดิ์สิทธิ์ ข้าจะต้องไปให้ถึง รุ่งเช้าศรีสุวรรณจัดเตรียมเสบียงและอาวุธเล็กน้อย ก่อนกล่าวลามารดา
ท่านแม่ ข้าจะออกเดินทางเพื่อไปหาน้ำศักดิ์สิทธิ์ ข้าเชื่อว่าท่านแม่จะต้องหาย ข้าสัญญาว่าข้าจะกลับมา
แม้มารดาจะอ่อนแรง แต่ดวงตาของนางเต็มไปด้วยความห่วงใย
ลูกแม่ จงดูแลตนเองด้วย อย่าเอาชีวิตไปเสี่ยงเลย
แต่ศรีสุวรรณแน่วแน่ เขาก้าวออกจากเรือน มุ่งหน้าสู่ป่าพิศวงที่อยู่ลึกเข้าไปทางทิศตะวันตกตลอดทาง เขาพบกับเสียงแปลกประหลาด ลมที่พัดผ่านต้นไม้ราวกับเสียงกระซิบ และเงาดำที่เคลื่อนไหวในพุ่มไม้ จู่ๆ ก็มีเสียงดังแว่วขึ้น
เจ้าผู้บุกรุก จงหยุดบัดเดี๋ยวนี้
ทันใดนั้นพญาวานรเฝ้าป่าก็กระโจนลงมาจากต้นไม้ใหญ่ ดวงตาสีแดงฉานจ้องมองศรีสุวรรณ
หากเจ้าต้องการผ่านไป เจ้าต้องตอบคำถามของข้าให้ถูกต้อง
ศรีสุวรรณกัดฟันแน่น เขาไม่มีทางเลือกจึงกล่าวว่า
ถามมาเถิดท่านพญาวานร ข้าจะตอบคำถามของท่านให้ได้
พญาวานรยิ้มเยาะก่อนเอ่ยว่า
ดีดีเจ้าหนุ่ม เจ้าจงตอบคำถามของข้ามาให้ได้ สิ่งใดที่มีค่ามากกว่าทองคำและอำนาจ
ศรีสุวรรณหลับตาครู่หนึ่งก่อนตอบด้วยเสียงหนักแน่น
ข้าขอตอบคำถามของท่าน ท่านพญาวานร คำตอบของข้าคือ ความเมตตาและความรัก เพราะหากไม่มีสิ่งเหล่านี้ ต่อให้มีทองคำมากมาย ก็มิอาจมีความสุขได้
ทันใดนั้นพญาวานรหัวเราะลั่น
เจ้าฉลาดยิ่งนัก ข้าน่ะชอบเจ้าจริงๆ ได้ ข้าจะปล่อยให้เจ้าผ่านทางนี้ไปได้
หลังผ่านอุปสรรคมากมาย ศรีสุวรรณก็มาถึงบ่อแก้วศักดิ์สิทธิ์ที่ตั้งอยู่ในกลางป่า น้ำใสเป็นประกายราวกับเพชร แต่เมื่อเขาก้าวเข้าไป เสียงทรงพลังก็ดังก้อง
เจ้ามนุษย์น้อย เจ้าคิดว่า เจ้าคู่ควรกับน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้หรือ
เบื้องหน้าของศรีสุวรรณปรากฏร่างของท้าวพญาครุฑดำผู้พิทักษ์บ่อแก้ว
ท่านพญาครุฑผู้ยิ่งใหญ่ ข้าไม่ได้มาเอาน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้เพื่อตัวข้าเลย แต่ข้าจะนำน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้ไปรักษาแม่ของข้าที่มีอาการป่วย ขอท่านพญาครุฑผู้ยิ่งใหญ่โปรดเมตตาข้าด้วยเถิด
พญาครุฑดำมองชายหนุ่มนิ่งๆ ก่อนกล่าวว่า
ได้ ข้าเห็นแก่ความตั้งใจของเจ้า หากเจ้าปรารถนาเช่นนั้น เจ้าต้องผ่านบททดสอบของข้าไปให้ได้ก่อน บททดสอบก็คือ เจ้าต้องตักน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้ โดยมิให้น้ำหยดใดร่วงหล่นบนพื้นเด็ดขาด
ศรีสุวรรณตั้งสมาธิ หายใจลึก มือของเขาสั่นเล็กน้อยขอนะใช้ขันเงินตักน้ำช้าช้าเขาก้าวเดินออกมาอย่างระมัดระวัง ทุกสายตาเฝ้ามอง น้ำใสยังคงอยู่เต็มขัน ทันใดนั้นพญาครุฑดำหัวเราะด้วยความพอใจ
ดีดี เจ้าผ่านแล้ว จงนำน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้ กลับไปช่วยแม่ของเจ้าเถอะ
เมื่อกลับถึงบ้าน ศรีสุวรรณรีบนำน้ำศักดิ์สิทธิ์ให้แม่ดื่ม ทันใดนั้นร่างของนางก็กลับมามีชีวิตชีวา ใบหน้าซีดเผือดแปรเปลี่ยนเป็นสดใส
ท่านแม่ ท่านหายแล้ว ในที่สุดข้าก็หาทางวิธีรักษาท่านได้ ข้าดีใจจริงๆท่านแม่
ศรีสุวรรณกอดมารดาทั้งน้ำตา ข่าวนี้แพร่ไปทั่วเมือง แต่ไม่มีใครหาพบบ่อแก้วอีกเลย เชื่อกันว่าบ่อแก้วจะปรา